ติดตั้งเครื่องล้างจานกัน ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งนะ แล้วก็ปลั๊กไฟเนี่ยเหมือนเครื่องซักผ้าเป๊ะเลย แล้วหัวก๊อกที่เขาใช้เนี่ยจะต้องเป็นเกลียว 25 มิลนะ ใครจะทำเนี่ยก็ไปเตรียมอันเนี้ยไว้ได้เลย กดสวิตช์เนี่ยเปิดได้เลยพร้อมใช้งานนะ เปิดฝาออกมาทุกคนลองดูดิ ดูดิ เนี่ยถาดเนี่ยของเขาเนี่ยเอาออกมาได้เนี่ย ด้านบนอาจจะใส่ถ้วยใส่อะไรเนี่ย ดูดิเขามีขาสไลด์ออกมาเนี่ยโอ้ยใหญ่ใช้ได้เลย แล้วเขาจะมีช่องเนี้ยเนี่ยทุกคนเปิดออกมาเนี่ยเอาไว้เติมเกลือ ส่วนช่องตรงฝาเนี่ยก็คือไอตัวเม็ดล้างจานเนี่ยเอาใส่ไว้ตรงนี้แกะไปเลย แล้วก็ตรงเนี้ยทำให้จานของเราเนี่ยมันไม่เป็นคราบมันแวววาวนะเราก็ใส่ไปตรงเนี้ยเนี่ยใช้ง่ายๆแค่เนี้ยเลยเขาจะมีแบบล้างคราบหนักปรับค่าเอาเลยว่าเราต้องการจะทำอะไรนะเขาล้างด้วยอุณหภูมิ 70 องศาสะอาดแน่นอน มันจะเจ๋งขนาดไหนอะเลื่อนเข้าไปแล้วก็ปิดฝา เสร็จแล้วก็กดล้างตรงนี้เลย 35 นาทีหมดล้างด่วนนะทุกคน เฮ้ย เสียงมันเงียบนะ โดนเมียใช้ล้างบ่อยๆมีตัวนี้ตวงจบเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวเปิดดูข้างในกัน โอ้โห นี่เขาล้างด้วยความร้อนนะทุกคน จับไปข้างในนะ เห็นไง ไม่มีลื่นเลยอะคราบมันนะ เป็นไง โอ้โห โคตรแจ๋ว แล้วเลื่อนสไลด์ออกมาเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะ เขาจะมีตะแกรงตรงนี้ด้วย เอาไว้กรองเผื่อมันมีเศษอาหารอะไรติดตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมมันใช้งานง่ายนะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
โคตรเจ๋วเลยนะตัวนี้รับประกันให้ 2 ปีลองไปหาซื้อมาใช้กันดู